ธุรกิจของ Megumi Group นะฮะเราเริ่มมาจากเรียกว่าเป็นศูนย์ดีกว่าฮะแล้วก็เราทำเสื้อผ้ามาก่อนแล้วก็ส่งออกญี่ปุ่นอย่างเดียวเราไม่ทำเสื้อผ้าส่งในประเทศไทยตอนนี้ก็20กว่าปีแล้วช่วง10ปีที่แล้วเนี่ยเราเปลี่ยน โครงสร้างของบริษัทโดยที่นอกจากเสื้อผ้าเราเนี่ยเราก็อยากทำอาหารเราก็เลยเอาอาหารที่เป็นญี่ปุ่นแท้ๆเนี่ยจากที่นาโกย่าเนี่ยเรามาเริ่ม เป็นธุรกิจอาหารที่มาจากจิตวิญญาณของญี่ปุ่นจริงๆแล้วก็เริ่มจากธุรกิจอาหารตรงนั้นเมื่อเราเปลี่ยนธุรกิจมาเป็นจากอีกโมเดลอันหนึ่งมาเป็นอีกโมเดลหนึ่งความยากและความง่ายเนี่ยคือธุรกิจเสื้อผ้าเนี่ยฮะข้อจำกัดค่อนข้างเยอะแล้วก็มีรูปแบบค่อนข้างยากที่สุดละในธุรกิจทุกธุรกิจเนี่ยธุรกิจเสื้อผ้านี่ยากที่สุดละเสื้อผ้ามันเป็นแฟชั่นที่ต้องเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาแต่พอเราเปลี่ยนจากเสื้อผ้ามาเป็นอาหารเนี่ยมันโคตรง่ายเลยอาหารนี่มันทำซ้ำๆๆๆๆในธุรกิจอาหารมันมีปัญหาไหมมีเยอะมากแต่เพียงแต่ว่าเราแก้หนึ่งครั้งเนี่ยในการแก้หนึ่งครั้งเนี่ยมันจะถูกจดจำแล้วก็ทำซ้ำๆๆๆจนมันมีความชำนาญเพราะนั่นคือธุรกิจที่จะจากเสื้อผ้ามาอาหารมันง่ายมากเหมือนกับแบบ เป็นคนละขั้วก็จริงแต่ว่าความยากกับความง่ายเนี่ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงธุรกิจอาหารของ Megumi Group เนี่ยฮะมันแตกต่างตรงที่ว่าเราทำจากจิตวิญญาณจริงๆเราไม่เคยเอาตัดกิ่งจากญี่ปุ่นแล้วมาปลูกฮะเราเอาเมล็ดของญี่ปุ่นจริงๆมาปลูกเพื่อให้มันโตในการทำธุรกิจของเรานะตรง Megumi Group เนี่ยเรามีทีม backup ก็คือเป็นทีมญี่ปุ่นทั้งแผงเลยตั้งแต่ทีมที่เป็นทีม R&D ที่เป็นคนญี่ปุ่นทั้งหมดนะฮะแล้วก็ทีมที่เป็นคนไทยผสมร่วมแล้วก็ทีม CX ที่ออกแบบประสบการณ์ล้วนๆเลยแล้วก็ทีม CI ที่ออกแบบทั้งหมดเป็นภาพรวมอีกทีนึงแล้วมาประกอบกันทั้งดีไซเนอร์ด้วยเป็นญี่ปุ่นทั้งหมดเลยตอนนี้ Megumi Group นี่มีหลายแบรนด์นะธุรกิจอาหารเนี่ยเรามีทั้งเมื่อก่อนเรามีทั้ง เป็น segment นะฮะ segment อิซากายะเรามีคาชากาชะนะฮะแล้วก็มีมัสริเดโกโก ส่วน segment ที่เป็นอาหารเส้นเป็นราเมงเรามีตอนนี้เรามี FUJIYAMAGOGO FUJIYAMAGOGO ปีนี้เป็นปีที่10ละที่อยู่ในเมืองไทยแล้วอีกแบรนด์นึงที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ที่เราแบบสเกลแบบทำเหมือนสตาร์ทอัพเลยก็คือ ตัวโอซาวาราเมงเราโตแบบสตาร์ทอัพนะเราทำธุรกิจแบบ SME แต่เราโตแบบสตาร์ทอัพก็คือโตเป็น X เราไม่โตแบบปีหนึ่ง 30% 40% เราโตเป็น 1x 2x 3x ปีนี้เราจะโต 3x ครับผลกระทบจากโควิดเนี่ยฮะ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราบอกตรงๆว่าคือเราเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะจริงๆแล้วเนี่ย ผมต้องขอบคุณโควิดด้วยซ้ำไปที่ทำให้เราโต อีกหนึ่งเท่าโดยที่เรามีกลยุทธ์ตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าในกรณีที่มันมีวิกฤตต่างๆเนี่ยมันมีทางออกยังไงบ้างเราเขียน business plan ไว้ก่อนหน้านั้นแล้วแล้วก็โมเดลธุรกิจเราเปลี่ยนตั้งแต่ก่อนที่โควิดจะมาเพราะว่าสัญญาณบางอย่าง ที่มาก่อนหน้าโควิดนี่คือเรื่องของสภาพเศรษฐกิจเหมือนเศรษฐกิจโลกมันไม่ค่อยดี Megumi Group นะฮะเรามีความฝันว่าอีก5ปีข้างหน้านี้เราจะไป ในตลาดหลักทรัพย์ให้ได้นะครับตอนนี้เราก็เติบโตในลักษณะที่เป็นก้าวกระโดด เรา จะต้อง เป็นบริษัทมหาชนให้ได้ อันนี้คือความฝันนะฮะความฝันของ Megumi Group เลย ปีนี้ Megumi Group เราจะปล่อยแบรนด์ใหม่ที่จากญี่ปุ่นอีกหนึ่งแบรนด์นะฮะก็คือคาราเกะเคียวไดครับตอนนี้ เราใกล้จะปล่อยเต็มที่แล้วรอติดตามนะฮะเราจะเป็นไก่คาราเกะที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย มากับจิตวิญญาณญี่ปุ่นแท้ๆครับ ฝากถึงเจ้าของธุรกิจ SME นะฮะหรือแม้กระทั่งยังไม่ใช่ SME ก็ตามนะถ้าจะทำธุรกิจนะให้นึกถึง ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเพราะนั่นคือการทำธุรกิจเนี่ยฮะผมฝากถึง SME ทุกท่านโจทย์ใหญ่ๆคือเรื่องของกลยุทธ์ฮะอย่าคิดว่าแค่ vision แล้วมันสามารถพาธุรกิจไปได้ไม่มีทางฮะ คุณต้องลงในกลยุทธ์หนักที่สุดแล้วยุคนี้เนี่ยฮะถ้าไม่มีกลยุทธ์เนี่ยสู้ยากครับเพราะนั่นคือสิ่งแรกที่อยากจะให้ทำเลยคือเรื่องของกลยุทธ์ครับเพื่อไปสู้กับคู่แข่งให้ได้ก่อนอย่าสู้กับตัวเองฮะเราต้องสู้กับคู่แข่งครับ